สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 11 นะครับ ตุลาคม 2021 วันนี้เรามาวางแผนเทรดในตัวระบบของ Fusion นะครับ เรามาดูนะครับวันนี้เราจะวางแผนเทรดไปใน ทางไหนกันบ้างใน 4 คู่เงินหลักของเราที่เราใช้เทรดอยู่นะครับ ก็จะมี ตัวทองคำ USD JPY GBP USD และ EUR USD เดี๋ยวเรามาดูคู่หลัก คู่แรกกันนะครับ นั่นก็คือตัวของทองคำ นะครับ วันนี้เราจะวางแผนเทรดแล้วก็วางแผนเรื่องของ Money Management ให้ดูด้วยนะครับ สอใส่กราฟตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าตัวทองคำนั้นมีความผันผวนสูงอยู่ในตลาดนะครับ โดยที่วันศุกร์นั้นเกิดการยก นะครับดูเนี่ยปุ๊บแล้วทำ swing low ไม่ได้นะครับ ขึ้นไปเหมือนจะทำ swing high ที่สูงขึ้น แต่ไม่ได้ผลนะครับ พอขึ้นไปทำ swing high โซนนี้นะครับ โซนด้านล่างตรงนี้ จะเป็นโซนที่สำคัญนะครับ แล้วทองคำนั้นลงมาทำ swing low ที่ต่ำกว่า low เดิมก่อนหน้านี้ ดังนั้นเนี่ยตัวทองคำ ด้วยเกิดรูปแบบทรงอาการแบบนี้ และเกิด swing low ใหม่แบบนี้ที่เราเห็นในชุดนี้นะครับ ในชุดปัจจุบันของเขา ดังนั้นเนี่ยตัวทองคำเรามองจังหวะเล่นจังหวะ sell ดังนั้นเราจะรอให้เขาเกิดการ retest ขึ้นไป และแนวสำคัญของเขานะครับ ก็จะเป็นแนวด้านบนนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะไกลหน่อย แต่เป็นแนวให้เราเห็นว่าทองคำนั้นถ้าจะเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นนั้น เขาจะต้องขึ้นมาทำลายโซน high ตรงนี้ swing high ชุดนี้นะครับ ที่ 1781.24 นั้นทองคำถ้าจะขึ้นจะต้องขึ้นไปทำลายโซนนี้ก่อนแนวต้านแนวนี้ นั้นวันนี้นะครับเรา เทรดทองคำนั้นเรายังมองว่าเราจะเล่นฝั่ง sell นะครับ วันนี้เราจะเล่นฝั่ง sell เลย เพราะฉะนั้นเทคนิคการเล่นฝั่ง sell ของตัว Fusion นั้น เราก็ต้องรอให้เกิดการ retest pullback กลับขึ้นไปก่อนนะครับ pullback กลับขึ้นไปปุ๊บแล้วมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ของตัว confirm ดังนั้นเราต้องรอให้เขาสวิงก่อนนะครับสวิงกลับขึ้นไปก่อน ครับ เราถึงจะหาจังหวะในการ sell ครับส่วนสัญญาณจังหวะในการ sell นั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เมื่อมีสัญญาณในการ sell ส่งไปในห้องให้อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็รู้แล้วเล่นอะไร นี้เราก็มาคำนวณถ้าเราจะเล่นทองคำเราคำนวณที่ความเสี่ยงได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลองเอาตัวอย่างของ EA ตัวหนึ่งนะครับ ของทางระบบ มาใช้นะครับ ของทางระบบมาใช้ เราก็จะมี A ตัวหนึ่งใส่เข้าไปนะครับ เราจะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวขอเซฟตัวนี้ก่อน นะครับ เรามาดูนะครับเวลาที่เราคำนวณความเสี่ยง มันจะเล่นง่าย เช่นเรา ใช้ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นเราใช้ความเสี่ยงอยู่ที่ 2% นะครับ 2% แบบนี้นะครับ 2% แบบนี้ นี้เราก็ต้องมาดูระยะ TPSL สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราเข้าสัญญาณ อันนี้คือสมมุตินะ แต่ทองคำนี้เราเล่นฝั่ง sell นะ สมมติว่าเรา buy ตรงนี้เป็น buy แล้วกันนะครับสมมติเราเข้าราคานี้เราจะเข้าราคานี้นะครับ เราก็คำนวณตรงนี้ดูว่ากี่จุดประมาณ ตีมาระยะบวกนั้นด้วยประมาณ 480 จุดเผื่อหน่อยหนึ่งเป็น 500 จุดนะครับเผื่อเรื่องของ spread แล้วกระชากนิดนึง เมื่อนี้ประมาณ SL ประมาณ 500 จุด นะครับ 500 จุดตรงนี้ ครับส่วนระยะ TP นั้น เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 จุดเอา1ต่อ2นะครับ ถือว่า TP เราอยู่ที่ 1,000 จุด1ต่อ2เราจะเห็นว่าตัวของกาว2%เนี่ยจากเงินทุนที่ 1,690 เนี่ยมันจะคำนวณ lot size ให้เราเทรดอยู่ที่ 0.07 เพราะฉะนั้น 2% นะครับเราจะต้องเทรดที่ 0.07 0.07 เนี่ย นะครับระยะ SL 500 จุดนะครับเราจะเสียอยู่ประมาณสัก ประมาณ 35 เหรียญนะครับเราจะต้องเสียประมาณ 35 เหรียญก็คือ 2% ของ 1,690 จุดนั่นเองนะครับ ส่วน TP ที่เราได้นี้ก็จะประมาณ 70 เหรียญนะครับก็ประมาณ 4% ที่เราได้นะครับ นี่คือตัวอย่างเวลาที่เราเทรดนะครับเราก็ต้องคำนวณเรื่องความเสี่ยงแบบนี้ SL เท่าไหร่ TP เท่าไหร่นะครับเพื่อเราจะคุมความเสี่ยงได้ทั้งหมดนะครับ นี่พอเรามี EA ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะทำงานง่ายนะครับ ขอก่อนนะครับ EA ตัวนี้เรายังไม่เสร็จนะ เรากำลังปรับปรุงแก้ไขบางส่วนอยู่นะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใส่เทคนิค อะไรเข้าไปอีกนะครับสำหรับคนเทรดในเรื่องของการเปิดไม้เพิ่มเปิดไม้แก้อะไรต่างๆครับเรายังไม่เสร็จ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีข่าวดีแจ้งให้สมาชิกอีกทีหนึ่งแต่ตัวเนี้ย มันสะดวกไอ้ตรงที่เราสามารถคำนวณมันได้มันเน็ตเป็นได้นะครับนี่เราก็มาดูว่าทองคำนะครับเราเล่นอยู่ในฝั่ง sell นะครับวันนี้นี่เรามาดูอีกคู่หนึ่ง USD JPY ตัว USD JPY นะครับเรามาดูกัน เราจะเห็นนะครับแนวโน้มของเขาเนี่ยเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นละ ตั้งแต่หลักของเขาที่ขึ้นมาเราก็สั่ง buy มาตลอดแล้วครับตัวของ USD JPY นะครับ มีสัญญาณ buy มาตลอดเห็นไหม สวยๆทุกจุดเลยสำหรับ USD JPY ทำ swing high ขึ้นย่อแล้วขึ้นไปทำ swing high ต่อ ดังนั้นตัว USD JPY นะครับเราเล่นฝั่งแนวโน้มเทขาขึ้นเราก็เล่นฝั่ง buy จังหวะที่เราเล่นฝั่ง buy นั้นเราต้องรอให้เกิดการ retest throwback ลงมา ครับรอให้เกิดการ retest เทรลลงมาตรงนี้ก่อนครับแล้วรอสัญญาณนะครับ ในการเข้า confirm นะครับ สัญญาณเทรดของ confirm เนี่ยมาก่อน แล้วเราก็จะ buy กลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้น USD JPY ในการวิเคราะห์ตลาดนะครับ แล้วก็วางแผนเทรดรอบเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเล่นฝั่งสัญญาณ buy นะครับ ส่วนสัญญาณมาแบบไหนนั้น เดี๋ยวรอให้มีสัญญาณนะครับ เราก็จะทำคลิปส่งให้ดูเทคนิคการเข้าอีกทีหนึ่งแล้วการบริหารความเสี่ยงครั้งหนึ่งนะครับ USD JPY เราเล่นฝั่ง buy นะครับ นี่เรามาดู GBP USD ตัว GBP USD นะครับ เรามาดูทรงของเขาก่อนนะครับ ทรงของเขานั้นเขาก็ทำแนวโน้มของเทรนขึ้นนะครับ เราดูนี้ swing high swing low นะครับ ยกตัวขึ้น แล้วทำสัญญาณ buy ตรงนี้ แล้วขึ้นไปทำ swing high นะครับ สิ่งที่เราทำกำไรได้ SL ตรงนี้เห็นไหมครับ TP เราได้ SL 200 จุด TP ได้ประมาณ 600 จุดนะครับ1ต่อ 3 ที่เราได้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ ดูในคู่ของตัว GBP USD เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นตลาดเช้านะครับ เราต้องรอให้เขาทำอะไรเราเห็นก่อน แต่เราถามว่าเราดักหน้าเล่นหน้าอะไร เราดักเล่นหน้าฝั่ง buy นะครับ สัญญาณช่วงเช้าเนี่ยเราสังเกตว่า ตัวของ confirm นะครับ มีสัญญาณให้เรา buy นะครับ แต่เป็นตลาดเช้าเรายังไม่ buy เราจะรอให้เขา หยุดสัก ดูตลาดสักพักหนึ่งว่าตลาดเอเชียจะทำยังไง หรือเราจะรอไปเข้าในส่วนของตลาดยุโรปก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่า เราควรจะไปดูในตลาดของยุโรปนะครับช่วงบ่ายสองนะครับบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย มาดูกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าทำโครงสร้างแบบไหน swing high swing low ไปไหม ครับแต่ว่าความสำคัญของตัวนี้จริง ๆ เราจะต้องเล่นฝั่ง buy ใช่ไหม เพราะนั้นโซนนี้จะเป็นโซนสำคัญของตัว GBP USD คือตัว GBP USD เนี่ยวันนี้จะต้องไม่หลุดราคา swing low นี้ที่ นะครับ 1.3583 นะครับเราจะหาจังหวะ buy เพราะนั้นตัวของ GBP USD ในแผนการเทรดนั้น เราเล่นในฝั่ง buy นะครับ เรามาดูคู่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นคู่ของ EUR USD ตัว EUR USD นะครับแนวโน้มของเขานั้น ยกตัวทำสวิงนะครับแนวโน้มเทรนขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราเทรดนั้นเราก็จะเล่นฝั่งจังหวะ buy นะครับ โดยมีแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่ราคานี้ ที่ 1.1541 เพราะฉะนั้นตัวของ EUR USD ถ้าเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ จะไม่ลงผ่านมา swing low นี้นะครับ เขาจะเบรกไม่ได้จะทำ low ใหม่ไม่ได้ ครับแล้วเราก็จะรอสัญญาณในการเข้าเทรดแถวตัว confirm นะครับ เมื่อ confirm มาเราก็จะเข้าจังหวะ buy นะครับ ในตัวของ EUR USD ทั้งหมดนี้ก็คือแผนเทรดนะครับ และตัวอย่างในการเทรดในรูปแบบของตัวระบบ Fusion นะครับ สรุปก็คือตัวทองคำนั้น เราเล่นฝั่ง sell นะครับ ตัว USD JPY เราเล่นฝั่ง buy ตัว GBP USD เราดักฝั่ง buy เช่นเดียวกัน ตัว EUR USD เราก็ดักฝั่ง buy เช่นเดียวกัน ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะทำเทคนิคสัญญาณในการเข้าเทรด ให้ดูในแต่ละช่วงที่มีสัญญาณในการเทรด แล้วก็การใช้เรื่องของ Money Management ให้ดูในห้อง ไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนนักเทรดนะครับ